สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ความสำเร็จเล็กน้อย มันเป็นข่าวดีจริงๆโลกพันเกสรได้ส่งราชาเซียนขั้นที่ห้าพร้อมกับวิญญาณมังกรและวิญญาณโคชสารขั้นราชาเซียนไปยังตำหนักร้อยดอกไม้โดยเฉพาะ เห็นได้ชัดว่าวิญญาณมังกรนั้นถูกสังหารโดยราชาเซียนขั้นที่เก้าแห่งโลกพันเกสรในโลกที่ยังไม่มีเทพเจ้า นี่เป็นสาเหตุที่ช้าไปหน่อย มีโลกมากกว่า แปดพัน แห่งในจักรวาล มีโลกอีกมากมายที่ไม่มีเทพเจ้า ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถถูกปกครองโดยโลกสวรรค์ได้ โลกแบบนั้นจะไม่มีพลังต่อต้านโลกอเวจีและถูกทำลายอย่างแน่นอน หากผู้ใต้บังคับบัญชาของโลกสวรรค์พบพวกเขาพวกเขาจะถูกปล้นและกดขี่เช่นกัน พวกเขาอาจกลายเป็นสนามรบมีเพียงโลกที่มีศักยภาพสูงซึ่งมีสมบัตินับไม่ถ้วนหรือผู้ที่ยอมจำนนต่อโลกที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นที่จะได้รับการช่วยชีวิต ราชาเซียนขั้นที่เก้าไปยังโลกที่เรียกว่าโลกมังกรแห่งความว่างเปล่า มากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกอันยิ่งใหญ่นี้เป็นมังกรมีเผ่าพันธุ์มังกรนับพัน โลกมังกรแห่งความว่างเปล่าไม่มีเทพเจ้ามังกรดังนั้นมันจึงอ่อนแอกว่าโลกมังกรสวรรค์อันทรงพลังแห่งโลกสวรรค์มาก อย่างไรก็ตาม โลกมังกรแห่งความว่างเปล่ามีสุดยอดราชามังกรมากมายและเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของโลกมังกรสวรรค์ ดังนั้นการไปที่นั่นเพื่อฆ่ามังกรขั้นราชาเซียนก็ยังเสี่ยงมาก หลังจากได้รับวิญญาณมังกรและโคชสารแล้วจางลั่วเฉินก็มอบหินเซียนที่เหลืออีกสิบสามล้านก้อนให้กับราชาเทวดาสูงสุด จางลั่วเฉินมีแผนอื่น ดังนั้นเขาจึงยังไม่ออกจากตลาดเซียนนครแห่งสวรรค์เขากลับไปที่ตำหนักวังนกนางแอ่นแทน วิญญาณราชามังกรและวิญญาณราชาโคชสารอยู่ในระดับที่ต่ำมาก ราชาเทวดาสูงสุดไม่เต็มใจที่จะให้อะไรเพิ่มเติมอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินยิ้มเขาไม่ได้สนใจจริงๆ เมื่อจางลั่วเฉินเริ่มปรับแต่งวิญญาณมังกรและวิญญาณโคชสารขั้นเซียนเป็นครั้งแรกพวกเขาไม่ได้มีพลังสูงเช่นกัน แต่ตอนนี้พวกเขาได้มาถึงขั้นเซียนระดับสูงสุดแล้ว ฝ่ามือมังกรโคชสารนั้นแปลกมากวิญญาณที่เขาฝึกฝนไว้ในอ้อมแขนของเขาสามารถดูดซับปราณเซียนของเขาและเสริมความแข็งแกร่งต่อไปจนถึงระดับขั้นเซียนสูงสุด อย่างไรก็ตามพวกเขาสามารถเติบโตได้ถึงขั้นระดับเซียนสูงสุดเท่านั้น ไม่ว่าจางลั่วเฉินจะพยายามอย่างไรเขาก็ไม่สามารถทำให้พวกมันไปถึงขั้นราชาเซียนได้มิฉะนั้นเขาคงไม่ใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อวิญญาณขั้นราชาเซียนหรอก แม้ว่าวิญญาณจะเป็นเพียงก้าวแรกของขั้นราชาเซียนแต่จางลั่วเฉินก็เชื่อว่าพวกมันจะไปถึงขั้นที่เก้าในอนาคต เขาหยิบน้ำเต้าสีม่วงที่บรรจุจิตวิญญาณทั้งสองออกมาโดยไม่คิดมากเขาเตรียมว่าจะฝึกฝนทั้งสองอย่างพร้อมกัน มีเสียงคำรามดังขึ้น วิญญาณโคชสารคือราชาโคชสารโมเทียน วิญญาณมังกรคือราชามังกรปีกเงิน เมื่อเป็นอิสระจากการกักขังของน้ำเต้าสีม่วงพวกมันก็หมุนวนขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีเปลี่ยนเป็นเงาที่โหดร้ายสองเงา ปราณเซียนโดยรอบสั่นสะเทือน และกระจายออกไป ราชาเซียนครึ่งก้าวต้องการฝึกฝนข้าอย่างนั้นเหรอ ตาย วิญญาณโคชสารและมังกรพุ่งลงมาโจมตีจางลั่วเฉิน วิญญาณของเจ้ายังไม่ถูกทำลายและยังมีพลังที่แข็งแกร่ง ดีมาก การฝึกฝนเจ้าทั้งสองไว้ในอ้อมแขนของข้าจะเป็นประโยชน์กับข้าอย่างมากเลย จางลั่วเฉินนั่งขัดสมาธิลงบนพื้นแล้วโคจรปราณเซียนของเขา เพลิงเทพชำระล้างจำนวนมากไหลผ่านเส้นชีพจรของเขาเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นแม่น้ำแห่งไฟ ขณะที่วิญญาณมังกรและโคชสารกำลังจะโดนหัวของจางลั่วเฉิน เขาก็พุ่งไปข้างหน้า ส่งรอยประทับฝ่ามือเพลิงสองอันเขาควบคุมจิตวิญญาณทั้งสองและเริ่มฝึกฝนด้วยเพลิงเทพชำระล้าง จิตวิญญาณของวิญญาณค่อยๆถูกจำกัด และปล่อยเสียงคร่ำครวญออกมา หลังจากจางลั่วเฉินฝึกฝนพวกมันในอ้อมแขนของเขาแล้ว วิญญาณทั้งสองก็รุนแรงขึ้นอย่างผิดปกติ พวกเขากลืนวิญญาณมังกรและโคชสารขั้นราชาเซียนโดยตรงจากนั้นพลังของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากและชนเข้ากับแขนของจางลั่วเฉินต้องการที่จะหลุดพ้น ตอนนี้ร่างกายของจางลั่วเฉินอยู่ในขั้นราชาเซียนแล้ว กระดูกผิวหนังกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของเขาแข็งแกร่งราวกับกรงขังโดยธรรมชาติแล้วพวกมันไม่สามารถหลุดพ้นได้ เมื่อเวลาผ่านไปวิญญาณของมังกรและโคชสารถูกบังคับให้สงบลงพวกมันค่อยๆหลอมรวมกับเส้นชีพจรของจางลั่วเฉินเส้นชีพจรเซียนชีพจรโลหิตและกระดูกจนแยกไม่ออก ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ จางลั่วเฉินยกแขนขึ้นทั้งสองข้างและมองดูแสงเซียนที่ไหลผ่านผิวหนังของเขา เขามองเห็นเกล็ดมังกรและลายคชสารโผล่ออกมาอย่างคลุมเครือมันแปลกมาก เขาบีบนิ้วซ้ายเบาๆหัวมังกรโผล่ออกมาจากผิวหนังของเขาทันที มันยื่นกรงเล็บมังกรออกมาปล่อยพลังอันน่าตกตะลึง และเขาก็เปิดมือขวาออกมีราชาคชสารปรากฏออกมามันท่วมท้นไปด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวพอๆกับภูเขาเซียนสีดำโบราณ ตุ้มตุ้ม ภายในวังนกนางแอ่นจางลั่วเฉินใช้ฝ่ามือมังกรคชสาร ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาเริ่มจากฝ่ามือที่หนึ่งถึงสิบและทำซ้ำแล้วซ้ำอีกปราณเซียนไหลผ่านเขาอย่างต่อเนื่องและพลังฝ่ามือของเขาก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น มันมีพลังไร้ขอบเขตและสามารถแยกปฐพีได้ เขาประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยสำหรับฝ่ามือที่สิบเอ็ดมังกรคชสารทะลวงสวรรค์และพลังของมันก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ แม้ว่าจางลั่วเฉินจะยังไม่สามารถเพิ่มกฎแห่งฝ่ามือเข้าไปในวิชาฝ่ามือของเขาได้ แต่จิตวิญญาณของราชาเซียนขั้นแรกทำให้ฝ่ามือมังกรคชสารมีพลังเทียบเท่ากับวิชาเซียนระดับกลางทั่วไป วิชาเซียนระดับกลางสามารถแบ่งออกเป็นสามระดับ ขั้นปกติขั้นผู้เชี่ยวชาญและขั้นปรมาจารย์ วิชาเซียนระดับกลางจะแข็งแกร่งขึ้นก็ต่อเมื่อเพิ่มกฎวิถีเซียนเข้าไป วิชาเซียนระดับกลางขั้นปกติ จะถึงจุดคอขวดหลังจากเพิ่มกฎ หนึ่งพัน ข้อหลังจากเกิน หนึ่งพัน ข้อไปแล้ว สามารถเพิ่มกฎได้อีกและวิชาเซียนก็จะแข็งแกร่งขึ้นแต่จะไม่รุนแรงมากเท่าไหร่ วิชาเซียนระดับกลางขั้นผู้เชี่ยวชาญจะถึงจุดคอขวดที่กฎ หนึ่งหมื่น ข้อ อย่างไรก็ตาม ขีดจำกัดของวิชาเซียนระดับกลางนั้นมีมากกว่าหนึ่งล้านกฎ ถ้ามีใครฝึกฝนวิชาเซียนขั้นกลางจนถึงระดับสูงสุดมันก็สามารถตอบโต้วิชาเซียนระดับสูงได้ แน่นอนความแตกต่างระหว่างสามระดับนี้ไม่ได้อยู่แค่ในขีดจำกัดเท่านั้น พลังก็แตกต่างมากเช่นกัน เจ้าสามารถเพิ่มกฎได้เท่าเดิมแต่วิชาเซียนระดับกลางขั้นผู้เชี่ยวชาญจะสามารถบกขยี้วิชาเซียนขั้นกลางระดับปกติได้ ราชาเซียนครึ่งก้าวส่วนใหญ่ฝึกฝนวิชาเซียนระดับกลางเป็นประจำ ผู้เชี่ยวชาญวิชาเซียนระดับกลางนั้นหายากอยู่แล้ว มีเพียงราชาเซียนที่มีภูมิหลังที่ทรงพลังเท่านั้นที่จะสามารถเรียนรู้ฝึกฝนพวกมันได้ สำหรับวิชาเซียนระดับกลางนั้นแทบไม่มีเลยและมันก็เหมือนกับวิชาขั้นสูงโดยปกติแล้วมีเพียงคัมภีร์แปดสิบเอ็ดเล่มในระดับวิชาศักดิ์สิทธิ์ไทอีเท่านั้นที่มีบันทึกเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ คัมภีร์เหล่านั้นไม่เพียงแต่บันทึกวิธีการฝึกฝนเท่านั้นแต่ยังเพิ่มวิชาการต่อสู้ชั้นยอดและก็วิชาเซียนที่เสริมพลังเหล่านั้นได้อีกด้วย บางคัมภีร์ถึงกับบันทึกวิชาต้องห้ามการปรากฏตัวของคัมภีร์แต่ละเล่มจะทำให้เกิดการต่อสู้นองเลือด ฝ่ามือมังกรโคชสารอัศจรรย์มาก สามารถเพิ่มระดับตามขั้นที่เขาฝึกฝนได้ มันไม่ใช่วิชาการต่อสู้ทั่วไป ถ้าเขาฝึกฝนฝ่ามือที่สิบเอ็ดจนสำเร็จแล้วมันอาจกลายเป็นวิชาเซียนระดับกลางขั้นผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างน้อย หรือมันอาจกลายเป็นวิชาเซียนระดับกลางขั้นปรมาจารย์ หลังจากหลอมรวมมังกรโคชสารขั้นราชาเซียนเข้าสู่ร่างกายของข้าแล้วพลังของราชาเซียนขั้นแรกก็ถูกเพิ่มเข้าไปในแขนทั้งสองข้างของข้าด้วย ด้วยพลังทางกายภาพในปัจจุบันของจาโร่เฉินเขาสามารถต่อสู้กับราชาเซียนขั้นที่สองที่อ่อนแอกว่าได้ ดังนั้นการได้รับพลังขั้นแรกของราชาเซียนจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่เกินไป เขาหยิบถุงมือสองอันและสนับมือออกมาจากแหวนมิติของเขา ถุงมือมีสีแดงเพลิงและทำมาจากวัสดุบางอย่างที่ไม่รู้จัก พวกเขาร้อนและหนักมาก ใส่รัดข้อมือทั้งสองทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันเปลวไฟถูกสลักไว้บนพวกมันและมีหนามแหลมคมรูปร่างเหมือนลูกไฟสองลูก นี่เป็นส่วนหนึ่งของชุดเกราะเทพอัคคีที่ชิวี่ทิ้งเอาไว้ เทพอัคคีมีตำนานโบราณมากมายในโลกคุนหลุนเขาเป็นเทพเจ้าที่ทรงพลัง เห็นได้ชัดว่าวัตถุใดๆที่เข้าใกล้เทพอัคคีจะถูกเผาผลาญไปเถ้าถ่านด้วยอุณหภูมิที่ร้อนแรงจัดของร่างกายของเขา เกราะอัคคีเท่านั้นที่จะไม่ละลาย ตำนานกล่าวว่าเทพอัคคีได้ฝึกฝนเปลวไฟกว่า สามพัน ชนิดเขายังรวมพวกมันทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเพลิงเทพชำระล้าง เพลิงกันเทพ อย่างไรก็ตามเพลิงกันเทพนั้นทำลายล้างมากเกินไปมากเสียจนแม้แต่เทพอัคคีก็ไม่สามารถควบคุมมันได้สุดท้ายก็เผาตัวเองเป็นเถ้าถ่าน เพลิงกันเทพสังหารเทพอัคคีแต่ไม่ได้ทำลายชุดเกราะ สิ่งนี้ทำให้ชุดเกราะมีความลึกลับอย่างไม่ต้องสงสัย จางลั่วเฉินเคยศึกษาเกราะเทพอัคคีมาก่อนเช่นกัน นับว่าเป็นของสืบทอดของเทพเจ้า หลังจากเพิ่มพลังปราณเซียนเข้าไปแล้ว มันสามารถกระตุ้นพลังของต้นกำเนิดของเทพอัคคีได้ อย่างไรก็ตาม พลังของเกราะเทพอัคคีนั้นไม่แข็งแกร่งอย่างที่เขาคิดไว้ มันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับเกราะโลหิตร้อยเซียน นอกจากนี้ความสามารถในการป้องกันก็ไม่แข็งแกร่งเช่นกัน ท้ายที่สุดมันไม่ใช่ชุดเต็ม มันยังไม่สมบูรณ์และสามารถปกป้องแขนของเขาได้เท่านั้น ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงเก็บมันไว้ในแหวนมิติของเขาและไม่ได้ใช้มัน ตอนนี้พลังสมาธิ วิถีแห่งความจริง และวิชาฝ่ามือของเขาพัฒนาขึ้นทั้งหมด โดยปกติแล้ว เขาต้องการที่จะทำลายโรงฝึกของเทพจันทรา ตำหนักหยินหยาง ร่างชั่วร้ายจากสามโลกที่แข็งแกร่ง ปกครองตำหนักหยินหยาง มันเป็นบ่องูและเต็มไปด้วยอันตราย ก่อนหน้านี้การฝึกฝนใดๆสามารถเพิ่มโอกาสของเขาได้ ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงเริ่มศึกษาเกาะเทพอัคคีครั้ง เมื่อชีวีสวมชุดเกราะ พลังที่ปล่อยออกมานั้นแข็งแกร่งกว่าเกราะโลหิตร้อยเซียน ทำไมข้าถึงปล่อยพลังของมันไม่ได้ล่ะ เขาศึกษามันเป็นเวลานาน และทำการทดสอบทุกประเภทโดยไม่เกิดประโยชน์ สุดท้ายเขาก็ต้องทิ้งมันไปอีกครั้ง เขาคิดว่าบางทีเสี่ยวเฮยอาจช่วยให้คำตอบได้หลังจากที่มันมาแล้ว อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้เขาต้องผิดหวังยิ่งกว่า นั่นคือเกือบหนึ่งเดือนแล้วที่เสี่ยวเฮยยังมาไม่ถึงตลาดเซียนนครแห่งสวรรค์ จางลั่วเฉินตัดสินใจรออีกสามวัน ถ้าเสี่ยวเฮยยังไม่รีบมา เขาก็จะไปทวงโรงฝึกของเทพจันทรากลับมาด้วยตัวของเขาเอง นอกจากนี้เขายังสามารถใช้สามวันนี้เพื่อสำรวจตำหนักหยินหยางเป็นการส่วนตัวเพื่อที่เขาจะได้คุ้นเคยกับมันอย่างสมบูรณ์ ออกจากวังนกนางแอ่น จางลั่วเฉินวางแผนที่จะไปที่ตำหนักหยินหยาง แต่เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับบรรยากาศของวังร้อยดอกไม้ กลางคืนเพิ่งตกลงมา นี่ควรจะเป็นช่วงเวลาที่พระราชวังพลุกพล่านที่สุด แต่ตอนนี้อากาศหนาวเย็นและเงียบสงบ ไม่มีลูกค้าแม้แต่คนเดียวในสายตา จางลั่วเฉินอยากรู้อยากเห็น ดังนั้นเขาจึงถามสาวใช้นกนางแอ่น สาวใช้นกนางแอ่นตอบ นายท่าน ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บ่ายวันนี้ จู่ๆราชาเทวดาสูงสุดก็สั่งปิดวังร้อยดอกไม้ และหยุดรับลูกค้าในตอนนี้ แม้แต่ค่ายกลการป้องกันของโรงฝึกก็เปิดใช้งาน เหมือนมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น อ๋อ เขาสั่งด้วยว่าให้ท่านอยู่ในที่พักห้ามออกมา แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ